มาดูการดำนานะครับ ของสวนมารวม นี่ดำ อันนี้รับจ้างมาดำเนาะ นาดม หลายคนอยู่นะครับวันนี้ ก็ชีวิตของชาวนานะครับ ดำนาเตรียม <laughs> ถ่ายวิดีโอเดี๋ยวเอาไปลง YouTube ให้ จะได้ให้คนอื่นดูด้วยนะ
บอกให้มันนั่งพักหัวคะน้า
อันนี้นั่งพักอยู่นะครับ ผ่อนคลายอยู่
ตาย
ยาย
เป็นไงพ่อใหญ่ ปวดหลังบ่ ปวดหลังบ่ มองกล้องเลยครับ
มองกล้องเขาเบิ้ง
มองกล้อง
มองอยู่
เป็นไงครับ
มองแล้ว
สุดยอด สุดยอดครับ เหนื่อยไหมครับวันนี้พ่อใหญ่ เหนื่อยบ่
โอ้ เหนื่อยน้อย
ๆ ครับ โอเคนะครับ
เหนื่อยน้อยๆ บ่เหนื่อยหลาย
กี่วันแล้วนี่ครับป้านี่
สัก 3 วันก็คือแล้ววะ
3 วันเลยเนาะ
ขายไม่ได้หรอก ขายคนขาดพร้อม แล้วออกข้อทัดเจ้า พวกกูได้นั่นก็ว่าเลยนะ ต้องเก็บถุงเรือข้ามมือหลาน นู่น คนถอนกล้านู่นก็มี
นี่ดำนาอยู่นะครับ อันนี้สวนผสมของสวนมารวมของเรานะครับ ที่แปลงทดลองของเรา ปลูกกล้วย ปลูกผัก ผลไม้ผสมผสาน